สวัสดีทุกคนก็ วันนี้จะมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ครูโอมจากช่อง AIRAIMAIROOJUNGSIAMATH ขอไปลุง คุณอาจจะเห็นผมพูดอะไร อ่ะ มาเริ่มกันวันนี้ วันนี้จะมา สอนเรื่อง การหา หอรมอของพหุนามหรือว่าจะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ว่า จี ซี ดี เอฟ จี หรือจงหา จี ซี ดี ของ เอฟ จี นั่นเอง อ่ะ ทีเนี้ย มาดูที่โจทย์กันก่อน โจทย์ของเราวันนี้เราจะหาพหุนามสองสองตัว ก็คือของ เอฟ เอ็กซ์ และของ จี เอ็กซ์ อ่ะมาดูที่ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์ ของเราตัวนี้ เอฟ เอ็กซ์ ของเราเท่ากับ x กำลังสี่ลบสี่ x กำลังสามลบสอง x กำลังสองบวกสิบสาม x ลบยี่สิบ แล้วก็ จี เอ็กซ์ ของเราเท่ากับ x กำลังสามลบเก้า x กำลังสองบวกยี่สิบเอ็ด x ลบสี่ อ่ะ ทีนี้ วิธีการหาหา หอรมอแบบในวันนี้ก็คือจะมาในรูปแบบของ เขาเรียกว่าการหา หอรมอแบบยุคลิด ขั้นแรกก็คือเราจะ สร้าง เรียกว่า สร้างช่องสองช่องขึ้นมาก่อน อ่ะ โอเคจากนั้นสร้างช่องสร้างช่องสองช่องเสร็จแล้ว ให้เรานำ สัมประสิทธิ์ของพหุนามทั้งสองมาเขียนลงใน สองช่อง ทีนี้เดี๋ยว จะขอให้ผมขอให้ฝั่งขวาเนี่ยผมจะเขียน เอฟ เอ็กซ์ นะ เอฟ เอ็กซ์ ส่วนฝั่งขวาเดี๋ยวจะเขียน จี เอ็กซ์ อ่าทีนี้เรามาดูที่ เอฟ เอ็กซ์ ก่อนว่าสัมประสิทธิ์มีอะไรบ้าง อ่าทีนี้ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย เราถาม ดีกรีสูงสุดของ เอฟ เอ็กซ์ คืออะไร ดีกรีสูงสุดของ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือสี่แล้วของ จี เอ็กซ์ ล่ะ ของ จี เอ็กซ์ ดีกรีสูงสุดก็คือสาม นะ ทีนี้ สัมประสิทธิ์เราก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ตรงนี้นะ x กำลังสี่จะเป็นหนึ่ง หน้า x กำลังสามเป็นลบสี่หน้า x กำลังสองเป็นลบสอง หน้า x เป็นสามและตรงนี้ จะเรียกว่าเป็น x กำลังสี่ก็ได้ได้ก็คือลบยี่สิบฉะนั้นเราจะเขียนว่านี่ หนึ่ง หนึ่งลบสี่ ลบสอง สิบสอง แล้วก็ลบยี่สิบ แล้วฝั่งนี้ล่ะ dx จะมีหนึ่ง ลบเก้า มียี่สิบเอ็ดแล้วก็มีลบสี่ เรามาเขียน หนึ่ง ลบเก้า ยี่สิบ x เป็นลบสี่ อ่าทีนี้วิธีการหา หรม พหุนามเนี่ยเราต้องดูที่ดีกรีก่อน วิธีที่ถามแล้วก็คือดีกรีของ fx คือสี่ ดีกรีของ gx คือสาม ดีกรีตัวไหนมากกว่าให้เอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งและเอาอีกตัวหนึ่งไปกระทำ ตอนนี้ดีกรีของพหุนาม fx เนี่ยมากกว่าฉะนั้นเราต้องเอา gx เนี่ย ไปเป็นตัวกระทำ ตัวกระทำคืออะไรดู เราต้องการหา หรมฉะนั้นเราต้อง ทำให้มัน พหุนามเหลือน้อยลงน้อยลงใช่ไหม ทีนี้วิธีการทำขั้นแรก เราต้องการทำให้ x กำลังสี่เนี่ยหายไป คือตอนนี้ตรงมาทำสิบนี้จะทำยังไงให้ x กำลังสามกลายเป็น x กำลังสี่ คือคูณ x เข้าไป นั้นจะได้ว่าเราจะนำ x เนี่ยมาคูณกับ gx คูณปั๊บกลายเป็น x กำลังสี่ก็คือสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่ง ลบเก้า x กำลังสองคูณกลายเป็นลบเก้า x กำลังสามก็คือลบเก้า อ่านว่าที่ตัวเดิมถูกไหม ก็แต่ว่าแค่ทำแค่ ตัว x ยกกำลังอะไรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง อ่าทีนี้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ตอนแรกมันไม่มีถูกไหม เนี่ยตัวเนี้ย มันไม่มีเราก็ไม่ต้องเขียน จากนั้นขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการนำพหุนามสองตัวเนี้ยสามสิบของพหุนามสองเนี่ยมาลบกัน อ่าให้เราขีด เส้นป้ายบ่งบอกไว้ด้วยว่าตรงนี้จะเป็นการลบกัน ลบกันหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ไม่เขียนลบสี่ลบลบเก้าก็กลายเป็นลบสี่บวกเก้าก็กลายเป็น เป็นห้า ลบสองลบสิบเอ็ดเป็นลบยี่สิบสาม สามลบลบสี่ก็เป็นสิบสามบวกสี่กลายเป็นสิบเจ็ด ลบยี่สิบก็ดึงลงมา อ่าทีนี้ ตรงนี้จะเห็นว่า มันเป็นสัมประสิทธิ์ ที่มีดีกรีคือเท่าไหร่ มี สี่ตัวรวมกัน ก็คืออันนี้กำลังศูนย์ กำลังหนึ่งกำลังสองแล้วก็ x กำลังสาม อ่าจะเห็นว่าตรงนี้มันคือพหุนามที่มี ดีกรีสูงสุดเป็น x กำลังสาม ซึ่งมันเท่ากับตรงนี้ถูกไหม แสดงว่าเราสามารถ เราจะกำจัดไอ้ตัว ห้า x กำลังสามเนี่ยโดยการที่ นำห้าบวกกับ gx ก็ได้เป็น ห้า ลบเก้าคูณห้าได้เป็น ลบสี่ห้า ยี่สิบเอ็ดคูณห้าก็ได้เป็น ร้อยห้า เป็นอะไรกันนี้ ร้อยห้า แล้วก็ห้าคูณกับลบสี่ได้เป็นลบยี่สิบ เหมือนเดิมตรงนี้เราจะทำการลบกัน ขีดได้ หนึ่ง ห้าลบห้าได้เป็นศูนย์ไม่ต้องเขียน ลบยี่สิบสามลบลบสี่สิบห้ากลายเป็นยี่สิบสองบวกสี่สิบห้ากลายเป็น ยี่สิบสอง ต่อมาสิบเจ็ดลบกับร้อยห้าได้เป็น ลบแปดสิบแปดลบยี่สิบ ลบลบยี่สิบกลายเป็นลบยี่สิบบวกยี่สิบก็ได้เป็น ได้เป็นศูนย์อ่าตรงนี้เขียนขึ้นมา ทีนี้ เราดูเนี่ยที่ยี่สิบสองลบแปดสิบแปด เราสามารถทำให้เป็น อย่างต่ำได้ถูกไหม มันก็จะได้เป็น หารด้วยยี่สิบสองนะ ก็ได้เป็น หนึ่ง ลบสี่ ศูนย์ อ่ะทีนี้เราดูที่ ดีกรีตรงนี้ศูนย์ x กำลังศูนย์ลบสี่ x กำลังหนึ่งแล้วก็ x กำลังสอง อ่าตรงนี้มันเป็น x กำลังสองแสดงว่าตรงนี้มันมีดีกรีสูงสุดน้อยกว่าตัว gx แล้วดังนั้น ตัวนี้จะกลายเป็นตัวตั้งแล้วเราจะนำพหุนามตัวนี้ไปกระทำซึ่งเราจะให้พหุนามที่ได้ออกมาตรงนี้เรียกชื่อมันไปว่า r หนึ่ง x ถามว่าตั้งชื่อได้ไหมได้เหมือนกัน ให้เป็น r หนึ่ง x อ่ะทีนี้ เหมือนเดิมเลยขั้นตอนก็เหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่ f เป็นตัวตั้งแล้วเอา gx เนี่ยไปกระทำ วิธีก็คืออันนี้สัมประสิทธิ์มันไม่เท่ากันถูกไหมเราก็ทำให้สัมประสิทธิ์ พูดผิดขอไปตอนนี้มันดีกรีไม่เท่ากันตรงนี้มีดีกรีเป็นสาม ตรงนี้ดีกรีเป็นสองการทำให้ดีกรีสูงสุดเท่ากัน เราก็คูณ x เข้าไป x คูณกับ r หนึ่ง x จะได้เป็น หนึ่ง ลบสี่ ตรงนี้เป็นศูนย์ อ่า แล้วก็ตรงนี้ ตอนแรกไม่มีตรงนี้ก็ไม่ต้องเขียน จากนั้นมันเป็นเราจะทำการลบกัน อ่ะหนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ลบเก้าลบลบสี่เป็นลบเก้าบวกสี่ได้เป็น ลบห้า ที่เป็นลบศูนย์ได้ยี่สิบเอ็ด ลบสี่ลบก็ดึงลงมา อ่ะตอนนี้เราเห็นว่า มันมี ดีกรีที่เท่ากันแหละ คือมีสามตัวแสดงว่าเป็นพหุนามที่มีดีกรีเท่ากัน ฉะนั้น เราเป็นพหุนามที่มีดีกรีสูงสุดเท่ากัน นะต่อมา เราก็จะ กำจัดไปตัว x กำลังสองลบห้า x กำลังสองลบไปด้วยการที่ นำลบห้า มาคูณกับ ใช่ไหม ลบห้า คูณกับ r หนึ่ง x จะได้ว่า ลบห้า ลบห้าคูณลบสี่ได้ยี่สิบ ลบห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ และเหมือนเดิมตรงนี้เราทำการ ลบกัน อ่ะลบห้าลบห้า ลบห้าลบลบห้ากลายเป็นลบห้าบวกห้ากลายเป็นศูนย์ ยี่สิบเอ็ดลบยี่สิบก็กลายเป็น หนึ่ง ลบสี่ลบศูนย์กลายเป็น ลบสี่ อ่าทีนี้มันเหลือสัมประสิทธิ์สองตัวแล้วแสดงว่าตัวนี้เป็น ลบสี่ x กำลังศูนย์กับหนึ่ง x กำลังหนึ่งก็คือ x ลบสี่นั่นเองตรงนี้ อ่ะเราจะเห็นว่าตอนนี้มันมีดีกรีสูงสุดเป็นหนึ่ง ซึ่งน้อยกว่าตัว r หนึ่ง x ที่มีดีกรีสูงสุดคือสอง ฉะนั้น เราจะให้ตัวนี้เป็น r กำลังสอง x จากนั้นนะครับ เราก็ ทำเหมือนเดิมให้ตัวนี้ การตัวตั้ง r r หนึ่ง x เนี่ยกลายเป็นตัวตั้งแล้ว r สอง x เนี่ยกลายเป็นตัวกระทำอ่ะ ตอนนี้ สัมประสิทธิ์เออไม่ใช่สัมประสิทธิ์ ดีกรีสูงสุดของพหุนามสองตัวนี้ไม่เท่ากันฉะนั้นเราต้องเป็นดีกรีมันเท่ากัน ดีกรีสูงสุดเท่ากันก็คือการนำ x มาคูณกับ r สอง x แสดงว่า หนึ่ง ลบสี่ ตรงนี้เมื่อกี้ไม่มีเราก็ไม่ต้องเขียน อ่าทีนี้เราจะเห็นว่าพอเราลบกันเนี่ย จะได้ศูนย์มาแล้ว แสดงว่า ตรงนี้เราได้แล้วครับ เราได้หรมของสองพหุนามนี้แล้ว ปิดให้มันลง เลื่อนลง อ่าเราจะได้แล้วว่าเมื่อมันลบกันเหลือศูนย์เนี่ยแสดงว่า ไอ้ตัวนี้แหละครับ ไอ้ตัวนี้นะครับคือหรมของ สองพหุนามนี้ ดังนั้นนะครับดังนั้น G C D ของ F G คือ ตัวนั้นมาดูกันมันสอนไปตอนแรกว่าเวลาดูให้เราดูจากข้างหลังเวลามันเรียงติดต่อกันตรงนี้ตัวหลังสุดก็คือ x กำลังศูนย์ ลบสี่มี x กำลังหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็เป็น x กำลังสองฉะนั้น ตรงนี้จะเขียนได้ว่า x กำลังสองลบ สี่ x โอเค ก็วันนี้ก็จบไปแล้วครับ คลิปการหาหรม ของ พหุนามสองพหุนาม ในวิธีในวิธีแบบยุคลิด แล้วก็ อยากจะฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะ ช่อง AIRAIMAIROOJUNGSIAMATH วันนี้พูดไม่ค่อยดังว่า เจ็บคอนิดนึง ก็เดี๋ยววันหลังจะมี อะไรจะมาสอนอีกก็รอติดตามชมได้เลย ทางช่อง AIRAIMAIROOJUNGSIAMATH กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย